สามวิธีนะครับในการแก้ปัญหาผมร่วงมากแล้วก็เส้นเล็กนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเส้นผมของเราเนี่ยเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโปรตีนที่เราเรียกกันย่อๆว่าเคราตินนะครับดังนั้นการที่เราจะเพิ่มเคราตินเพื่อให้ขนาดของเส้นผมมันใหญ่ขึ้นนะตรงไปตรงมาเลยคือเราต้องทานโปรตีนให้พอแล้วอย่าลืมว่าพอเราอายุมากขึ้นระบบการดูดซึมโปรตีนเราจะห่วยลงเอาเป็นเรื่องปกติเนาะเราแก่ขึ้นเนาะระบบการดูดซึมจะแย่ลงดังนั้นความเชื่อที่บอกว่าให้กินโปรตีนน้อยลงผมบอกไม่ใช่แล้วนะเพราะระบบการดูดซึมมันแย่ลงเราต้องรับประทานโปรตีนมากขึ้นแต่คำว่ามากขึ้นของผมก็คือให้รับประทานโปรตีนวันหนึ่งนะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัม ข้อที่สองนะครับควรจะต้องรับประทานวิตามิน บี สาม บี ห้า ที่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างเส้นผมและขณะผมเนี่ยอายุ สี่สิบ กว่าแล้วถ้าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันจะเริ่มมีผมงอกแซมแต่ผมไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเรารับประทาน บี สาม บี ห้า เพียงพอนะครับข้อที่สามนะครับคือการที่เราควรจะต้องนอนด้วยอ่ะทำไมผมถึงบอกว่าการนอนสำคัญเพราะว่าสังเกตเห็นไหมคนโบราณจะบอกว่าเนี่ยอย่านอนเยอะนะเดี๋ยวตัวเป็นขนจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะเรียนรู้จากประสบการณ์ตั้งแต่หลายร้อยปีที่แล้วและทุกคนรู้นะครับแต่ว่าทุกคนไม่เคยอ่านงานวิจัยเฉยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรานอนเพียงพอวันหนึ่งประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยจะช่วยให้เส้นผมยาวเร็วเส้นผมอ้วนใหญ่นะครับเส้นผมเนี่ยมันไม่หลุดร่วงง่ายดังนั้นสามอย่างนะครับผมท้าพนันเลยใช้คำนี้เลยสามเดือนเนี่ยถ้าทำแบบนี้ได้นะครับแล้วลองไปสังเกตดูถ่ายรูป before after เลยนะสามเดือนจะเห็นเลยว่าลูกผมเล็กๆเนี่ยจะเริ่มขึ้นและเส้นผมที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยจะสีเข้มกว่า เส้นผมเดิมแล้วก็เส้นผมเนี่ยจะอ้วนจะใหญ่กว่าแน่นอนนะครับส่วนใครก็ตามเนี่ยทานโปรตีนไม่เพียงพอนะครับทานแบบผมก็ได้โดยปกติเนี่ยถ้ามื้อไหนก็ตามผมทานโปรตีนไม่พอเช่นมื้อเช้าผมรีบใช่ไหมผมทานกาแฟโหยกาแฟไม่มีอะไรเลยมีแต่สารกระตุ้น burn ถูกต้องไหมทำให้เราสดชื่นกระปี้กระเป๋าผมก็เอากาแฟที่ผมทานอยู่เนี่ยใส่ เวย์โปรตีนเข้าไปหนึ่งซองนะครับบางวันก็เป็นเวย์โปรตีนจากนมบางวันก็เป็นโปรตีนจากพืชแล้วแต่หยิบได้นะผมมีสองยี่ห้อเลยนะครับดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับใครซื้อสองกล่องผมแถมไปเลยอีกหนึ่งกล่องนะครับดังนั้นซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่องนะครับใครสนใจก็พิมพ์สองแถมหนึ่งแคปหน้าจอแล้วก็ค่อยไปบอกกับแอดมินว่าอยากได้โปรตีนจากนมหรืออยากได้โปรตีนจากพืชครับรักทุกคนนะครับขอให้ผมดกดำแล้วก็ไม่จำเป็นต้องโกรกผมตลอดชีวิตครับสวัสดีครับ